นี่คือแพสายชลนะฮะ ตั้งอยู่บนเขื่อนราชประภานะฮะหรือเราเรียกกันว่าเขื่อน Chiewlarn บรรยากาศ แถวนี้เงียบสงบนะฮะ วิวทิวทัศน์สวยงามมากเลยครับผม นี่บังกะโลที่เราได้พักคืนนี้นะครับ เป็นบังกะโลที่เงียบสงบฮะ มีอยู่ 4-5 หลังตรงนี้ เสร็จแล้วตรงนู้นจะอยู่อีก เกือบ10หลังนะฮะ ที่เห็นไกลๆนู้นนะครับคือ ร้านอาหารนะฮะส่วนบริการส่วนกลาง เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารมื้อเที่ยงกันแล้วนะครับเดี๋ยวจะถ่ายรูปไว้ให้ดูด้วยนะฮะ นี่ครับวิวหลังเขื่อนนะครับจะเป็นต้นไม้ แล้วก็ภูเขานะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาตอนเที่ยงนะฮะ หมอกไม่มีแล้วนะฮะต้องตอนเช้าหรือตอนเย็นหรือหลังฝนตกนะฮะ ครับ แพสายชลนะฮะ ข้างหลังนี้คือทางขึ้นไปห้องน้ำนะฮะห้องน้ำเขาจะไม่สร้างอยู่บนแพนะฮะ เพื่อความสะอาดนะต้องอยู่บน เนินเขาตรงโน้นนะฮะไกลๆไม่ไกลฮะเดินแป๊บเดียว นี่ห้องที่พักนะครับ ได้ห้องหมายเลข16 17นะฮะ จะมีพัดลมให้ด้วยนะครับ โอเคครับได้เวลาทานข้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวตรงนู้นนะครับ